ขอแชร์ว่า วันนี้ ได้ต้องขอบคุณโค้ชที่ ไม่เคยเห็นพ่อแม่ เพราะว่าเราเป็น เด็กกำพร้านะ แต่วันนี้ได้สัมผัสถึงคอพลังงานที่ พี่มีแต่ความก้าวร้าวและแข็งกระด้าง แต่พลัง ของความก้าวร้าวและแข็งกระด้าง มันทำให้เราลุย ใน material world ที่เราอยากได้ แต่วันนี้อายุ 60 เรามีลูกแล้ว สิ่งที่ลูกๆสะท้อนเรากลับมา มันเป็นพลังงานเดียวกันกับที่เราเป็น วันนี้ โค้ชพาพี่ไปนาบ พลังงานแข็ง ที่เรามีตั้งแต่เด็กตอนปั่น แล้วพี่ได้แต่ร่ำร้องบอกว่า หนูอ่อนโยนแล้ว หนูไม่ก้าวร้าวแล้ว หนูอ่อนโยนแล้ว หนูอยาก อ่อนโยนตลอดไป มันเป็นสมบัติอันเดียว ที่พี่จะมอบให้กับลูกได้ ก็ไม่รู้ว่า เขาจะรับได้หรือเปล่า พี่สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนว่าพี่เลือก พี่ร้องว่าแม่จ๋า ลูกอ่อนโยนแล้ว แล้วลูกก็รู้ว่าแม่อยากอ่อนโยนเช่นกัน เราจะอ่อนโยนไปด้วยกัน เชื้อสายของเรามันต้องไม่แข็งกระด้าง เพราะเราเลือกแล้วที่เราจะอ่อนโยน ขอบคุณโค้ชโจ้ ที่นาบความอ่อนโยนกับความแข็งกระด้างที่เป็นสันดานเดิม มันเปลี่ยนแล้วจริงๆเพราะเราเลือกแล้ว ขอบคุณโค้ชค่ะเพราะว่ามันเป็นแค่พลังงานที่สัมผัสได้ มันไม่เห็นหน้าเห็นตา แต่มันสัมผัสได้ว่านี่คือสิ่งที่ข้าเลือก แล้ว มันกำลัง transform the generation ของลูกเราอ่ะมันกำลังแสดงในสิ่งที่เราเป็น ขอบคุณค่ะแล้วก็เป็น mission ที่ได้เห็นมาในวันนี้ ขอบคุณค่ะ